สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง TINY Recipe ค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มข่าไก่ใส่หัวปลีกันค่ะ พร้อมกับบอกเทคนิคทำยังไงให้หัวปลียังขาวไม่ดำคล้ำนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาแช่หัวปลีกันก่อนค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ใช้มะนาว1ลูกนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปผสมรวมกันเลยนะคะ วิธีนี้นะคะ หัวปลีของเราจะยังขาวสวยน่ารับประทานนะคะ จากนั้นก็แช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ เรามาดูวัตถุดิบส่วนอื่นกันก่อนนะคะ มีเนื้อไก่ค่ะใช้ 500 กรัมนะคะ แล้วก็กะทิค่ะใช้เป็นกล่อง 250 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ หรือว่าเห็ดต่างๆตามชอบเลยนะคะ 300 กรัมค่ะ แล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆนะคะ มะเขือเทศค่ะ ตะไคร้ แล้วก็พริกแดงเพื่อประดับตกแต่งค่ะ นำหัวกะทิเทลงในหม้อนะคะ ขึ้นตั้งไฟนะคะ จากนั้นให้เรานำเนื้อไก่นะคะ ลงไปต้มพร้อมกับกะทิเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เนื้อไก่ของเรานุ่มน่ารับประทานนะคะ ใช้ตะหลิวเกลี่ยเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ต้มให้เขาสุกประมาณ 50% นะคะ คนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยเครื่องต้มยำของเรานะคะ ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ ใช้ประมาณ 5 หัวค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ฉีกๆเล็กน้อยนะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่า 1 ลิตรนะคะ รอเขาเดือดนะคะ เมื่อเขาเดือดแล้วระวังล้นด้วยนะคะ เดือดแล้วก็ให้ใส่หัวปีลงไปค่ะ หัวปีจะต้องใส่ตอนน้ำเดือดแล้วเท่านั้นนะคะ ใส่ด้วยความรวดเร็วค่ะ แล้วก็ใช้ตะหลิวเกลี่ยให้เขาจมลงในน้ำกะทินะคะ แล้วก็รีบปิดฝาเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้หัวปีของเราไม่ดำไม่คล้ำนะคะ ปิดฝาไว้สักพักค่ะ แล้วก็เปิดฝาออกดูค่ะ จะสังเกตว่าหัวปีของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ดำด้วยนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ผงนัวค่ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาเราจะใช้ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ชิมรสดูนะคะว่าอร่อยถูกใจเราหรือยังนะคะ ถ้าขาดอะไรก็สามารถเติมลงไปเพิ่มได้นะคะ เมื่อรสชาติโอเคแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ รอให้เขาเดือดแล้วก็เห็ดสุกนะคะ เมื่อเห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ต้มต่อไปสักพักนะคะ ให้มะเขือเทศเขาสุกนะคะ เมื่อมะเขือเทศเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ให้ใส่พริกที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่เพิ่มลงไปค่ะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามและน่าทานนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มข่าไก่ใส่หัวปลีของเรานะคะ จะสังเกตว่าหัวปลีของเราไม่ดำไม่คล้ำเลยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ